อ่าพี่น้องเอ้ย
นี่คือสิใส่ได้อยู่เฮากะเบิ่งหั้นนะ
โอ้ยโดยโดยโดย
เด้อ
มีแต่คนหุ่นดีๆยอมรับอยู่ทางนี้เนาะเพิ่นหุ่นดีขนาด
เนาะ โอ้แม่ยังงามเลยพี่น้องเอ้ยเนาะไปลอยอยู่พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อแม่เด้อเนาะสบายดีทั้งพ่อทั้งแม่โอ้
เฮาเห็นอยู่หั่นแต่ว่าอันนี้มันห่ม
อันนี้ปลูกง่าย
โดย
ตัวอันเฮาไปสวนมันเหรอบ่
โดย
เออตัวนี้
คล้ายๆลักษณะ
ตกกกโตกกต่ำกกจะต่ำเนาะ
โดย
ก็ขึ้นพุ่นก็
เออ
ก็ดีใจแล้วเห็น
คือว่านั่นแหละ
โดย
พวกลูกเบิ่งแย่งน้องก็ได้
โดย
โดย
ก็ดีใจน้ำของมุกขอบใจหลายๆหนูเอ้ย
อืม โดยโดยฟาดโธ่พี่น้องเอ้ยหลังใดเด้เฮือนน้องเมฆนี่พี่น้องหลังงามๆน่ะผู้บ่พี่น้องเอ้ยสองหลังนี่หลังใดเด้พี่น้องเอ้ยเนาะอาดโธ่พี่น้องเอ้ยอืมกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ้มาฮอดจอดถึงแล้วเนาะทางเฮือนน้องเมฆคือสิแม่นหลังนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ๋อคิดว่าหลังนี่พี่น้องงามแน่นี่
เป็นเศรษฐีมันไปแล้ว
อืมเอากราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อพบพบพบเจอกันอีกแล้วเนาะทีมงานเฮามาฮอดจอดถึงในเวลามืดๆค่ำๆช่วงนี้ก็หกโมงพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าโอ้พ่อแม่เพิ่นก็ยังบ่าวยังเช้าอยู่บ่จักนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ทีมงานเฮามาฮอดจอดถึงแล้ว
โดยพี่น้องเอ้ย
อ่า
ใช้อัน
<laughs> โดยโดยโดยอ่ะตอนนี้ก็
เบิ่งเนาะมีแต่เพื่อนหลังใหญ่ใหญ่แถวนี้
มาเอาของฝากของตอนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวเมฆก่อน
อากาศในชุ่มเย็นขนาด
อ๋อ อ๋อดีใจดีใจมาฮอดเฮือนแล้วน้องเนาะ
ยามหนาวไม่สิบ่
อ่า
ไปที่บ่
อืมคันได้มาฮอดก่อนยามมืดพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ๋ออ๋อหนาวหนาวก็แบบเย็นๆ
สบายซื่อๆอยู่ได้
เย็น
ไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
บ่คืออยู่
ผมลูกชายชื่อเสือชื่อส่งมาฝากกันนะเออพี่น้องเอ้ย
เรือนถึงสั้นเลย
โอ้ น้อยน้อยอ่าอืมน้อยจักกันทีแล้วก็พอดีใส่เลยเด้เนาะ
นี่ อ่าคือสิใส่ได้อยู่เฮากะเบิ่งหั้นนะ
พี่น้องเอ้ย โอ้ยโดยโดยโดย
เด้อ
มีแต่คนหุ่นดีๆยอมรับอยู่ทางนี้เนาะเพิ่นหุ่นดี
เนาะ โอ้แม่ยังงามเลยพี่น้องเอ้ยเนาะไปลอยอยู่พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อแม่เด้อเนาะสบายดีทั้งพ่อทั้งแม่โอ
เอาถ่ายรู้ปในบัดหนึ่งในลงมาน่ะเพราะมันทันได้คำเนาะ
เนาะ เนาะโดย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 
เอาเอา ยับยับเข้าใกล้กันแน่
เอาน้องเมฆมันยืนกลางเออครอบครัวครอบครัว มาแม่
โดย
มาแม่น้องละ
ใช้ทั้งน้องคนอยู่ใช้
เอ่อ
ฮะเข้ามาเข้ามา
จักน้องจักเพิ่นอายุจักปี
เอื้อย เอื้อยว่า
แต่เจ็ดอันนี้เป็นน้องอยู่สินะอ่ะมามาอ่านี่ครอบครัวเพิ่นถ่ายถ่ายรูปไปแล้วเนี่ย
อืม
นี่เอื้อย
โดยโดยโดย
นี่อ้ายเฮ้ย
โดยเดี๋ยวบังกล้องแน่เด้อเดี๋ยวบังกล้องแน่
<laughs> อ่
โอเคเอาคอยเขา
งามหลายพี่น้องเอ้ย
าโดย
น้ำในคอยก็จะเขาน้ำ
โดยโดยอืม
มาฮอดจอดถึงแล้วเป็นที่เรียบร้อยบัดที่นี่พี่น้องเลยเนาะ
อืม
กำลังตากมันอยู่
เฮ็ดละเอียดบ่รู้ว่าพอนี่
พี่ ฮะโอ้ธุรกิจมันพี่น้องบ่ว่าอยู่สาละวันเนาะหรือว่าอยู่ปากเซเนาะสี่แขวงภาคใต้พี่น้องมีแต่บริษัทผลิตมันเนาะ
โลเท่าไรเด้นี่เนาะ
อ่า
อันนี้โลสี่พันปลายสี่พันสี่
การนี้แม่นคือเฮือนสร้างของเพิ่นแหละพี่น้องพี่น้องเอ้ยเฮือนมันไม้มุงกระเบื้องเนาะสองชั้นพี่น้องเอ้ยอ่า
สองวัน
แต่ว่ามันบ่ค่อยมีแดด
บ่ค่อยมีแดด
พี่พี่น้องเอ้ยมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งอีกก่อนเนาะอืมพี่ทางนี้ก็เป็นผัก สวนผักบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะสวนผักสวนหญ้าป้าเพิ่นกล้าหยังเด้น่ะพี่น้องเอ้ยเนาะสงสัยกล้าผักกล้าหญ้าขายประจักนี่พี่น้องเอ้ยนี่เนาะผักสลัดประจักอะไรหรือว่าผักกะหล่ำเนาะโอ้ดูดูดูพี่น้องเอ้ยอุดมสมบูรณ์อ่าพี่บรรยากาศพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ภูอยู่ผาอยู่ตีนภูเนาะอ่า อืมอากาศเย็นนะพี่น้องเย็นเย็นอุณหภูมินี่พอดีอยู่เนาะไปไปไปขอไปเบิ่งก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย
นี่พ่อเจ้าว่าเจ้าว่าเคยขับรถไถฮะอ่า
โอ้ขี้โม่ชื่อแจ็คน้องลองติดมึงโยกติดได้ ติดบ่ได้หรอกนี่ อ่า
ใส่ได้อยู่บ่เนาะ
ใช้ได้อยู่วะนะ
บ่เราใส่ได้อยู่ตรงนี้
คัดเขาเลขอยู่นี่ไปดำต่ำเพิ่งกลับบ่ได้เนาะเอ้าบ่อันน่ะบ่เตียงกันน่ะถามถามแล้วว่าที่ที่สอนแล้วขับรถมื้อนั้นเด้
อืม เลย
เคยขับรถติ๊กแต๊กแล้วอ่ะนี่นะ มันเห็นตีนเด้เห็นตีนเราว่ามื้อนั้นโอ้ยบ่เห็นตีนมันเราอ่ะ
เลยเลยเลยโอเคเนาะ
คักอยู่นี่เนาะ
มาเบิ่งทางด้านนี่ก่อนพี่น้องไอ้ดอกกาแฟเนาะขออนุญาตพาพี่พาน้องมาเบิ่งทางโอ้ยพี่พี่น้องเลยปาโทมีแต่ดอกเนาะ
กาแฟบ่นี่
ดอกกาแฟได้นี่ลูกจันเอ้ยนี่
โอ้กำลังออกดอก
งาน
พี่น้อง
อืมอันนี้แล้วค่อยขึ้นตะกี้ขึ้นได้แล้ว
ขึ้นยุ่มขึ้นสั้น
ขึ้น มันจะมีไม้เกาะเนาะ
อ่า
เกาะนั่นนี่มันมีเกาะเรามีเชือกอยู่นี้
อ่า
คล้ายๆแบบนี้นะไม้เกาะเนาะ
เลย
เกาะแบบนี้พี่น้องเลยเกาะขึ้นนี่แล้วก็อ่าแล้วก็เหยียบมีเชือกเหยียบนี้กองมานี่
รอลงมา เหยียบไว้ เหยียบไว้
เหยียบไว้แล้วก็
เก็บ
ป้าแล้วก็หูดแบบนี้มันหูดใส่นี้
พูดใช่ว่า
หูดใส่บอไอ้มีไม่มีกระกระตา
พูดใส่มันมีเข่งในกระตาได้หลัง
มีเข่งกระตาอยู่นี้พี่น้องเลยขอบคุณเคยมาเก็บอยู่เนาะแต่ข้าวยังน้อยหั้นนะอ่า
เอาไปสุดเจ้าของบ้านเพิ่น
ใช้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 ชาวพี่น้องเลย
ของบ้านเพิ่นแล้ว
อืม
โอ้กำลังเป็นดอกงาม
โดย
หลังบ้านเพิ่นสิเป็นกาแฟบ่เลยเนาะ
อืม กาแฟเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
ถึงเงา
อืมโดยโดยโดย
เงาปีเลยเดี๋ยวนี้พี่น้องเลย
สายพันธุ์โรบัสต้า
ฮะ
สายพันธุ์โรบัสต้า
โรบัสต้า
กาแฟนี่บ่
แม่น
อันอันที่ปลูกกาแฟกาแฟนี่ที่เราเองบ่
พวกนี้จะเป็นอาราบิกาพวกกะติมอร์ใช่ไหม
อาราบิก้าก็มี
พวกนั้น
เออเดี๋ยวมันผสมลายได้มัน
โดยลายสายพันธุ์
สมมุติว่าที่บ้านเฮาบ่บ่เคยว่าได้ยินกาแฟกาแฟนี่คิดว่าต้นกาแฟนี่แบบเดียวแล้วเลย
โดย
ที่จริงมันบ่แม่น
ลายเลย
ลายสายพันธุ์
หลายสายพันธุ์เนาะ
อืม
อ่าสายพันธุ์แบบว่าปลูกง่ายเลี้ยงง่ายนี่สายพันธุ์ใด
ง่ายเรียงง่ายบ่นี่บ่เห็น
ไปเบิ่งก่อนไปน้องเอ้ย
อ๋ออันนี้
ใช่
แบบเราเห็นอยู่นั่นแต่ว่าอันนี้มันห่มเด้มันสูง
เอ๊ะ อันนี้ปลูกง่าย
โดย
ตัวอันเฮาไปชวนมันเหรอบ่
โดยมันคล้ายๆลักษณะ
เออตัวนี้
เอ่อตกกกโตกกต่ำกกจะต่ำเนาะ
บ่งามปานใดมันห่ม โดย
ปลูกปลูกเลี้ยงไปเลยเนาะ
อันนี้อันนี้กลาง
งาม
ตัวสูงอีก
โอ้
โอ้ในนี่ในในนี่มีภาคได้เลยว่าเนาะ
เป็นบ่นั่นกะ
ฮะ
แต่ยามฝนนั่นมีแต่ยามนี้บ่มี
ยามฝนนี่ใกล้บ่ได้เลยท่านี่เนาะ
โดย บ่ได้แล้วเข้าป่าบ่ได้แล้ว
โอ
เข้าป่าบ่ได้เลย
้
หลาย
โดยโดยโดย
เป็ดถูกพี่น้อง
โอเคโอเค
โอ้เพื่อนทราบมันกันเนาะพี่น้องเอ้ย
ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยป้า
ประมาณนี้แหละ
ธรรมชาติคักอีหลีนี่ภูผาป่าไม้อ้อมรอบเนาะ
อืม
เย็นดีดี
อ่าอะโวคาโด
อะโดคาโรก็มีพวกอะโดคาโรบ่นี่นะ
โดย
โอ
ทางนี้หลายเลย
้
เคยเห็นอยู่อยู่ต่างประเทศอยู่ไทยเนาะ
เนาะ
อ่าเพิ่นซื้อมาขายเนาะ
เออเพิ่นซื้อมาขายอยู่พี่มีเบิด
โดยฝุ่นก็มีหลายอยู่ต้นมัน
ต้นนั้นก็แม่นเนาะ
โดย
ทุลงทุเรียนก็มีนะอยู่พี่เนาะ
ทุเรียนบ่ได้ปลูกมันบ่เป็นหมากซื่อๆยับขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่ง
อ่าต้องยับขึ้นไปอีกหน่อยหนึง อืม
โดย
เอาไกลมานะ
เป็นหยังใจน้องแบบนี้เฮ็ดแบบมันเฮ็ดหยังแหน่เนาะ
อันนี้ เสือกสานอันนั้นปลูกหมากนะ
เอ
มันบ่ได้
อ
แบบเอาไว้เฮียงพดน้ำบ่เนาะ
งาม
สายเจาะมาก่อนมาจักนี่บ่
ใส่ช่องใส่เลยนี่ไม่ขยุ่งบ่ดิ
อ๋อโธ่
ธรรมดานี่แหละ
ไม่ธรรมดาเนาะ
โอ้ ยตำรวจมาบุกเพื่อนแล้ว
มีเขาสอนฮอดมีเขาสอนฮอดไส้พี่น้องเอ้ย
อืม โอ้หารีวิวพี่น้องไอ้บ้านน้องเมฆกัน
เพื่อนหลังไงนี่ โอ้แต่ว่ายังบ่มีบานบ่มีประตู
บานยังบ่ได้ใส่
บ้านยังบ่มีเนาะ
พื้น
บ้านใหญ่บ้านนอกก็ยังบ่มีเนาะสีก็ยังบ่ได้พี่น้องเอ้ย
หลายปีเนาะ
อืม
โดย
ชวนชมบรรยากาศพี่น้องเอ้ย
ไปขึ้นทางเวียนทางสั้น
เลยเด้
อืม
มันไปสั้นนี่นี่จากนี่ไปนี่ก็มันเป็นเขตแดนเชกองกับกับ
โดย
อืมพี่ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อเนาะพาพี่พาน้องก่อนรีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะเป็นต้นกาแฟ
นี่นะกับจำปาสักเฮานี่แปดแปดเก้าลัก
พี่น้องเอ้ยอ้าโธ่เบียร์กาแฟอ่า
อาชีพหลักก็เฮ็ดสวนกาแฟนั่นแหละห้องลงมาก็
ขายเอง
อืม
ปลูกผักกะหล่ำผักกาดห่อจังซี่ก็เอาไปแต่พี่แหละแม่ค้าสวรรค์ก็มาแต่เฮามะเขือ
โอ้ผักกะหล่ำนี่บ่
แม่นก็เอาไปแต่ปากซอง
ผักกะหล่ำผักสู้เฮานี่เนาะ
แม่นแม่นแม่นเฮา
อ๋อ
แม่นแหละเอาไปแต่พี่แหละเออแม่ค้าสวรรค์ก็มาเด้มะเขือมะเขือเอาไปแต่พี่แหละห้อง
โดย
เอออันที่สองก็เขาปลูกอยู่แถวบางเวียงผักกะหล่ำมะเขือมะเขือก็มาแต่หัน
อืม
ต้องบ่อนนะมาแต่มัก
มันต้องอากาศเย็นเนาะ
แม่นมักเสเวอร์จังซี่
โดย
เออเวอร์หมักอันนั้นเขาเนี่ยเขาพัดใส่ซีนใส่ไข่นี่เนาะ
เออ แม่นแม่นแม่นอืม
โดย
อืมพี่น้องเอ้ย
อืมก็มีแต่เฮ็ดสวนอย่างเดียวตื่นมาก็ไปเวียกโลดบ่ได้พักบ่ได้ผ่อนยังว่าโอ้ชีวิตก็ชูชนขนาดกันบ่สู้ก็บ่ได้
อืม อืม
มันก็จำเป็นอยู่บ่อนหักใครแต่อากาศมันเย็นเฮาอยู่ได้เบิดมื้อเนาะเฮ็ดเวียก
อืม โดยเนาะ เฮ็ดเวียกได้ตลอด
เออมาอยู่ใหม่ๆนี่บ่มีแดดเลยได้ยามหนาวได้หาแดดยากเลยแหละ มาอยู่แต่90 90 90เท่าไดแล้วมาอยู่นี่98มาอยู่ 98 99
โอ้แสดงว่าทางผู้เป็นพ่อนี่บ่ได้คนแถวนี้บ่
บ่ได้คนสวรรค์พุ่นแหละ
โอ
สวรรค์ได้คนเชษฐม่วงได้หากก็บ่แม่นเชษฐม่วงคนวิระพุ่นแหละบ้าน
้
คนวิลาแขวงวิลาพุ่น
เกิดเมืองนอน แม่น
อ๋อมา
แม่น
พ่อของเรานี่พี่น้องเอ้ย
อยู่พี่เนาะ
แม่นคนวิระแล้วก็
อ๋อ
คันเว้าแล้วก็มันยาวเนาะเชโน่เขาก็ได้อยู่เนาะเชโน่เขาอยู่สามปีแต่กี้บ่ดอกค่อยว่า
โดย อ๋อ
คิดมัน
แต่
โดย
ขอถามแนวได้เว้าอะไรกันเฮ็ดที่ได้เอาเอาแบบนี้หยอกก็ได้เนาะจึงได้มาพบพ่อแม่เพิ่นนี่โอ้
ก็ตะกี้มาเฮ็ดเวียกเด้เหตุการณ์เด้
อืม
เหตุการณ์แล้วก็พอดีพ้อกันก็เลย
อ๋อ
เออหาเฮ็ดเวียกแล้วว่าไงไปพ้อกันอยู่หม้องเวียกหม้องงาน
เออ แม่นแล้วก็พากันออกมาเฮ็ดสวนซะนะ
โดย
มันบ่พออยู่พอกินเด้ก็บ่ประมาทภาครัฐดอกแบบว่า
อืม
เฮาบ่มักชนะแล้วก็เลยพากันออกมาเฮ็ดสวนซะนะเฮ็ดสวน
อ๋อ
ช่วงนั้นก็กาแฟเป็นราคาเด้เป้าหนึ่งมันก็เป้าปาดเลยแต่กี้เขาซีก็300,000นะช่วงนั้นว่าเฮ็ดสวนดีบ่ลมกันกับครอบครัวอ๋อเฮ็ดสวนเฮ็ดสวนก็มีพี่มีน้องอยู่นี่แน่
โดยโดย โดย อืม
เออก็เลยมา
ปักหลักอยู่นี้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะโอ
แม่น เฮ็ดมาสร้างก็ประมาณ20กว่าปีแล้วอยู่ในนี่ก็ก็เที่ยวเมื่อ
้
อืม
เที่ยวมาอยู่
คน
กับบ้าน
นั่นบ่เตียงเลย
ฮะ
ทางอ้ายเพิ่น
อันไหนก็
นั่นน่ะทางพ่อเพิ่นนั่นเป็นคนวิละ
คนอยู่วิลาพู
แม่น
แม่น
อืม
เอ้า
มาเอาเมียให้พี่ชื่อ
เออวิระแล้วก็ย้ายถิ่นฐานมาอยู่เชษฐม่วงนะพ่อแม่อยู่หันเขาค่อยไปทุกที่นะคนว่าแล้วเชโน่ก็อยู่สามปี
อ๋
เชโน่
โดย
อยู่แต่
อ
มีหยังวะแต่เจ็ดสิบเก้าแปดสิบพุ่นนะ
เอาคนทั้งเดียวกันใช่ไหมเนาะ
แม่น
คนอยู่มาแต่สวรรค์พุ่นพี่น้อง
ไปเชษฐม่วงก็ไปแวะยาม
มันแต่สวรรค์เขต
แม่นกันเจ้าได้ไปเชโปนเขาก็เบิ่งคลิปอยู่ไปเชโปนจะก็ไปแวะยามบนทางเขาโรงเรียนมัธยมอยู่ทางเขาโรงเรียนมัธยมในเชษฐม่วงนะ
มัดมัดมัธยมเชษฐโมกหรือเชษโปนเชษเชษเชษฐโมกเนาะ
แม่นแม่นเชษฐม่วง แม่นหันหันคันคันเลยไปแหละใกล้แล้วอยู่มันก็อยู่ฟ้าตัวนี้ก็แม่นแหละห้านขายเครื่อง
เจอโม
อืม
ห้านแปลงรถนะน้องน้องสาวน้องชายเป็นแต่น้องเคย
แสดงหมู่เฮาแวะกินข้าวได้เลยฮะเนาะ
สองสามห้านแม่น เออแม่นแหละได้ไปได้มาก็แวะยังแต่เมพอบ่มีแล้ว
น้องมี่ก็เคยเล่าให้ฟังอยู่
เออแม่นเพิ่นบ่ได้เมื่อจักเทื่อมีแต่น้องชายเพิ่นหันได้
โดย
แต่ว่าบ่บ่เตียงอะน่ะถามถามว่าใช้อันว่าเฮือนว่าเออพ่อน้องอยู่ทางนี้บ่จักเรา
เมื่อ
เรา
อืม
บ่ได้ไปบ่ได้ไปจักเทื่อมีแต่หมอน้องชายหัน
บ่เคยมาจากเทื่อเด้อ เออ
เออน้องชายหาได้เมื่อกับเอื้อยเพิ่นนี่ได้เมื่อเพิ่นนี่ก็เรียนหนังสือแล้วเพิ่นบ่จะขาดแต่กี้เพิ่นก็จริงจังคือว่าแหล้ว
โอ้ไปดูเซทะมวกก็ได้
เออ ไปได้มากก็ไปแวะ
ไปเรื่อยอยู่
เทปูนเมืองพีน
อ่า
พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยๆ โอ้บรรยากาศน่าอยู่ดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
มักเด้ส่วนตัวบ่เตียงมักใน
เนาะ
พอฮ้อนแล้วยามหนาวกับบ่หนาว
นี่นะ มันบ่ฮ้อนแบบว่ามันแต่พอเพิ่นจะขาวเนาะ
อืม
เนาะ
แม่นๆๆ
มันบ่ฮ้อนบ้านเฮาได้เผาไหม้อีร้อยเด้
เนี่ยแนมไปเนี่ยขนาดเป็นยามฤดูไม้ร่วงเนาะฤดูไม้แบบร่นนะนะพี่น้องเอ้ยยังเขียวชอุ่มอยู่อะนะเนาะ
นี่ฝนตกสองเถื่อเลยเด้สองเถื่อสามเถื่อเลยละ
ว้าสองเทื่อสามเทื่อเลย
แม่นตกแห้ง
ฝนตกอีกยังสิ
ห้ำดอกกาแฟเนาะ
แม่นเกี่ยวว่าฝนตกทุกทุกเดือนนะคันบ่ได้ก็บ้าดำเล็กดำน้อยแหละ
เย็นนี่ อันอันนี้ไม้นี่เพิ่นห่วงห้ามไว้แล้วบ่พ่อ
แม่นแม่นเพิ่นเพิ่นบ่ได้
อ๋อแน่นอนเลย
อืม
ให้ตัดแล้วมีแต่ว่าไปมีสวนอยู่แถวนั้นก็เพิ่นให้ไปปลูกต้นไม้ใส่ก็
โดย
สวนก็รักษาเอาแต่บ่มีใบบ่มีใบที่ดินน่ะนะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดให้แบบว่าเจ้าก็เฮ็ดไปคำซากาแฟจะเบิดอายุ
อืม
เออ
การแล้วก็ก็เซา
โดย
อืม
อนุอนุรักษ์แบบความอุดมสมบูรณ์ไว้เนาะ
แม่น แม่น
ได้ฝนยังตกตลอดนะเนาะเดือนหนึ่งสองสามเทื่อ
นี่ธรรมชาตินี่มันคักนี่เลยเนาะ
ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์เด้เนาะ
แต่ว่าเฮานี่อยู่นอกบ้านนะอยู่ในบ้านมันอยู่พุ่นใน
อ๋อยังสิเป็นในบ้านเข้าไปอีกบ่
ในบ้านอยู่พุ่นอยู่ในพุ่นอันนี้เฮามาอยู่กับพวกกับชวนซื่อๆเฮาอยู่นอกพี่
อ๋อ
แบบคล้ายๆว่าเลาะหิมทางคือบ้านเฮาคืออันห้านบ่เตียงนี่นะ
กับเขาก็มา แม่น เออมันป้ายบ้านเขาอะไรก็หัวบ้านละอยู่ใจกลางบ้านอะอยู่ในเนาะอืมอยู่นอก
โดย เส้นทางนี่สุดฮอดไสพอ
ลงไปนี่ก็สิแบ่งเมื่อสารวันอีก
อ๋อ
เออ เมื่อสารวันคันคันจิเมื่อสวรรค์ก็เข้าเมื่อทางเมื่อฮอดชอดนาปงเลยแหละ
โอ้โอ้ทางนี้ก็ได้บ่
อ๋อ
ได้ได้
อ๋อ
ถามทำแม่กับฮู้จักของเพิ่นเป็นไปเสิร์ฟอาหารเสิร์ฟอาหารอยู่ใช้แหละบางก่อนไปคุ้มเครื่องเคียงให้เขาแล้วก็ไป
โอ้เมื่อทางนี้ก็ได้
เออ
สอดออกหน้าปงเมืองคงพุ
ไปนี่ฮอดผาแต้งนี่ประมาณเช้า
มาฮอดบ้านบ่าวบุญ
อ่าเมื่อฮอดบ้านว่าบุญผู้นี้กันน่ะ
ขบวนเลย
เออ
อืมทางนี้เนาะ
แต่ตรงไปเลยเด้
เออแมนเออแมนบ่เจ้าไปเจ้าไปแล้วก็ฮอดเคียงโคกเคียงโคกก็ขึ้นสารวัตรก็บ่ฮอดสารวัตรดอกฮอดหน้าค่อยเช้า
ตรงไป
มันมีทางแวดอกไปถามเขาเท่านั้นเออ
โอ้ตอนหน้าค่อยสาวก็มี
อืม
เออเจ้าโอ้ยมันไปง่ายแหละกูมื้อนี่มันก็
บ่ยากดอกเนาะ
อืม
บ่ยากเออก็ใส่หน้าโปงก็ออกหน้าโปงเลยแหละ
อ
เออ
มันบ่ยากนะ
ืม
กายนะเออ
เดี๋ยวนี้นะคือ คือคือสมมุติว่าย่านบ่ถูกทางนี่
อืม
มีแต่ปักเข้าไปในในรถนั่นก็ได้เชื่อในนี่เฮาก็ได้ว่าไปสวรรณเขตจับไปรถ
โดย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  อ๋อ
เออแมน
จวดเลย
GPS รถคือกัน
ไปตาม GPS ก็ได้
เนาะ
ไปจุดใหญ่ๆน่ะได้อยู่
เออคันที่ไป
แต่ว่าเมื่อทางนี้สิใกล้กว่าเขา
คันที่คันที่
ใกล้กลัวได้
ว่าเนาะออกนาปุ่งเนาะ
เออ
กลัวได้ตรวจเขาเดียวเขาว่า
เออฮอดนาโปงมันใกล้กว่า
เนาะ
เออใกล้ได้
อันนี้โค้งก็สิพุ่นเนาะ
เออโค้งได้เมื่อทางนี้โค้งโค้งแห้งเจ้า
โค้งได้ อ่า
โอ้คืออยู่
เจ้ารวดเขาเดียว
ขี่นี่เจ้า
บ้านนี้
ซั่น
ซ้ำฮอดเมืองคงนี่เจะก็เมื่อยเฮ้ยเติบไปได้นี่
เนาะ
อ่า
แม่นๆ
แม่น
เออไกลนี่ทางนี้มันลงไปเลยเจ้าก็พักบรรยากาศใหม่ๆไปเรื่อยๆเด้
ลัดเลย แต่ว่าทางนี่ทางนี่แบบนี้
อ๋อ
ไปท่าแต้งจะเข้าตลาดท่าแต้งอีก
เลยพอ
มีท่า
ไป
อืม
แตงอีก
ยามเออมีท่าแต้ง
ได้ยินแต่ชื่อท่าแตงท่าแตง
เออท่าแต้งกับแข้งเชกอง
โอ้โดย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 พอดีแล้วสะเนาะ
เออเป็นเมืองขาแตง
แต่อีกแขวงหนึ่งอีก
พี่
เออตอนนี้ไปเช้า
ตามเลย
เนาะ
เก็ตเลย
ไปนี่ไปเช้าลักแล้วก็ลงค่อยได้ลงค่อยได้ลงผู้อีกได้แล้วลงผู้อีก
เสร็จเลย โอ้ผ่านบ้าน เมืองเมืองแขวงตัวเองอีกพี่น้องเอ้ย
ลงผู้แล้วก็ฮอดเชียงโค้งเชียงโค้งบ่แว่เรางามนี่ลบเมื่อทีนี้เรางามชอดบักเช่คือเก่าฮอดลัก 11ชอดบักเช่บ่จะมาเลย
อืม
บ่ยากดอกไปจุดใหญ่ๆมันจับ
เราเมื่อสารวันเลยเออ
หน่อย
GPS ไปด้วย
ไปฮอดหน้าค่อยเช้าไปเออตามที่เอก็ได้ใกล้โค้งแล้วบ่ชอดหน้าโป่งเลยกันเจ้าจะขึ้นไปต่อ
ไปด้วย
ไปตุมลานไปฮอดตุมลานขึ้นเมื่อตะโอแยกขัวมือกันลงนี่ก็ไปถาปังทองชอดพุ่นแล้วเชียงอีไปลง
โอ้โดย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 
มันมีซอยมันอยู่ซอยไป
สุดฮอดตาบางท้องอันมอง
ทางทอง
อ่า
คนผู้ใหญ่มื้อนั้นเด้
อืม จัก
บ่อันมามาเด้
เออ คอยบ่ได้เข้าจักเทื่อหากเจ้ามันสิดีสิยากในทางกับปูย่างอยู่แต่
อืม
แต่ว่ามันไปตอดเกี่ยวกันเบิดแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่น เออแม่นมันทาง
เกี่ยวมันสอดกันบ่
อ๋อ
ซอยใน
ได้นะไปทางใดก็ได้คือว่า
ไปทางตุ้มล้านตัวนั้นเข้าตุ้มล้านแล้วออกพุ่นเลย
แต่ว่าทางนี้เรามามันสิโค้งมาพี่เนาะ
โค้ง
เออ
โค้ง
โค้งแห้ง
โค้งไหน
ไปยื่นลงไปสู่
แล้วเพิ่งเออ
เอออันนี้มันสัดไป
พุ่นพุ่น
เออแม่นคันคันว่าให้มาแท้ๆคันสิเมื่อเมืองโค้งแหละเออมาทางนั้นถือไปทางนั้น
พุ่นเด้
เมื่อโค้งนี่ไปพุ่นเนาะ
แม่นเมืองโค้งลงไปแต่ก็มัน
ที่
เพราะว่าเรานี่สะหวันนะเขตมันพี่หมอเนาะ
ฮอดลัก
เลย
ก็โค้งๆมาพี่
ไปเมืองเทศมั่วก็เมื่อทางสุพรรณวงศ์เลยทางนั้นก็มาสอดตุ้มลาน
อ่า อืม
จวดคือเดียวเด้เนาะ
เอาดีเอาลัดโค้งมาฮอดที่สองโมง
พี่น้องเอ้ย
ฮอดกลางให้
โอ้ย เอาได้ความรู้ได้ความเส้นทางละบาดนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยโอ้ เดินทาง
สิได้ใกล้กว่าเก่าละบาดนี้
นี่แหละว่าเนาะการเดินทางเนี่ยมันมีที่สิ้นสุดเออยิ่งไปยิ่งเห็นพบพ่อไปหลายอย่าง
โดยโดย อืมโดยโดยโดย
โอ้
พ่อก็อยู่ดีมีแฮงเนาะ
เอออยู่ดีมีแห้งพี่ใกล้ชะดุดหน่อยหนึ่งไปผ่าตัดอะไรจังหวะโจ๊ะประตูประต่างก็เลยบริเหตุ
อ๋อผ่าตัดหยังก็
ไปผ่าตัดกระเพาะ กระเพาะ
กระเพาะรั่ว
กระเพาะ
แม่นเฮ็ดงานก่อสร้างเฮ็ดงานตัวไปแล้วก็ไปเฮ็ดไปเป็นอยู่บนเฮ็ดงานแหละ
ตาย
อื
คิดว่าเจ็บกระเพาะธรรมดาไปห้องหมอเขาว่ากระเพาะหัวก็เลยไปผ่าตัดแต่ว่าสะดุดบ่ได้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานพักอยู่ปีหนึ่ง
อๆๆๆ เออ
อ๋อพัทยานถ้าว่าบนก็เป็นกระเพาะ
จึงเฮ็ดเองนะเฮือนชานก็ได้
ย่านอยู่แล้วเนาะ
โอ้เฮ็ดเองเบิดเลยเนาะ
เป็นจังซั่นแม่นแม่นสุดท้ายก็ก็สู่ชีวิตนั่นแหละว่าแหละ
น้ำพักน้ำแรงจากพ่อแล้วเนาะ
แม่น
เพื่อนหลังนี่เนาะ
ก็เลยหยุดชะงักเลย
อืม
งามใหญ่เรือน
ก็เลยหยุดเฮ็ดที่ก็
เบิดเท่านี้แหละ
ช่วงนี้ก็ลูกไปเรียนหนังสือกันเด้ช่วงนั้นก็ส่งลูกเรียนกัน มันก็ได้อยู่
ส่งลูกเรียนนี่นะ
เก่งหลายพ่อเก่งหลายเนาะเก่งหลาย
ก็เออลูกชายก็จบอยู่พุ่นเบิดลูกสาวก็จบอยู่หันมาคือกันก็เรียนอยู่เจ้าไปแหละก็เบิ่ง
เรียนส่งลูกจนจบเนาะ
ส่งลูกจนจบพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮ็ดเองก็ได้นี่เนาะบ้านมันก็เฮ็ดเองก็ได้บ่
อยู่คลิปอยู่ ก็บ่ได้ปริญญา ได้ได้
อ๋อ
อืม
แต่ว่ายังบ่มีเวลาเฮ็ดแล้ว
บ่มีเวลาที่
โดยโดยโดย
ขอโทษเด้ออันเอ่อขอชื่อโอ้ขอฮู้ชื่อฮู้เสียงแหน่เนาะหน่อยหนึ่ง
ชื่อวง
พ่อ
วง
พอพอวง
ชื่อวงเนาะ
แม่นแม่นชื่อวงกิ่งสวรรค์ก็เฮ็ดก็เฮ็ดช่องเฮ็ดอันนั้นอยู่ให้ลูกชายเฮ็ดให้อยู่ก็เรียดบ่เป็น
อ่าอา
พอวง
ลิ้นบ่เป็นดอกแม่น
พ่อวงอายุจักปีนะพ่อ
วงกิ่งสวรรค์ 55
55รุ่นราวคราวเดียวกับอ่าทางแม่เราแหละเนาะ
เออแม่นๆ
โดยโดย
55 ปี
ประมาณไล่เลี่ยกัน
ลาลาลาวเป็นน้องจักหน่อย
เออ
เอาซะโอเค พี่น้องเนาะสิได้เข้าไปเบิ่งทางเพื่อนซ่าเพิ่นก่อนเนาะ
เอาซะพี่น้องเอ้ย ไปซะเนาะเขาทักทายเบิ่งทางในเฮือนเบิ่งพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยว่าที่นี่ก็ได้
โดย <laughs> อ่าไปพี่น้องบุกก่อนบัดนี้ บุกก่อนบุกก่อนเออขออนุญาตเด้อขออนุญาตบุกลูกเคลื่อนแน่โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะโดยโดยโดย <laughs> เอาสบายแม่อีกทีหนึงเด้อเนาะนี่แม่คือผู้งามแท้แม่เจ้าเนาะ
บ่
พี่น้องเอ้ย
เป็นไง
บ่บุญ
ฮะ
ชมเป็นได้เนาะกันเนาะ
ลูกบ่งามบ่
ฮะ
ชมเป็นนี่เจ้ากันเนาะ
โดยสบายดีทั้งว่าตูนพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดี เออสบายดีเด้อ
เด้อ
โอ้อารมณ์ดีอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่
แม่นยิ้มแย้มแจ่มใสได้
เนาะโอ
เราก็ยังบ่
้
แม่
ได้เฒ่าได้เนาะ
ประมาณ 50เท่าไหร่
เออ
เออ
หาสิบสาม
62บ่
อ่
หาสิบสา
63แล้ว
า
มปีนี้
แม่หาสิบสามพอหาสิบห้าเนาะ
โดย
แมน
อืม
พอหาสิบหา
จะคนก่อนพี่น้องเจ้านี่
อ้ายน้องบ่
ลูก เออ
ไอ้น้องสามคน
สามคน
สามคนเนาะ
โดยเอื้อยกก
อันผู้เอื้อ
นี่แหละนี่แหละทุก
เออ
แล้วก็
ที่แล้ว
ใช้ใช้ผู้น้องผู้นี้บ่
เออ
บอผู้น้องอยู่เซ่พุ่นเด้
น้องไง อยู่ซี่พุ่น
อยู่เซ
พุด
เนาะ
โดยผู้
น้องพุด
อื
ที่
เด้
มโดยโดย
น้องพุทธ
เออ
ใจดีใจบ่
ถ้าประตูนก็เห็นอยู่
ดีใจ
ดีใจบ่ลูกมาหาเนาะ
ดีใจ
อ่า โดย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 
พี่น้องเอ้ย
อยู่พุ่นกับ
ดีใจแล้ว
น้องๆเพิ่นกับทางทีมงานเฮาก็ดูแลอยู่เนาะก็เบิ่งกันอยู่
โอ้ยติดตามอยู่
เบิ่งอยู่
ติดตาม
เบิ่งคู่
บ่แม่
อยู่เนาะ
คลิปเบิ่งคู่คลิป
เบิ่งอยู่เนาะเออ
เบิ่งคู่คลิปเนาะ
แม่ติดตามอยู่คู่มือ
ติดตามได้นี่
เอ
อ๋
เบิ่ง
อ
อโดย
ก็ดีใจน้ำลูกน้ำเต่าแล้ว
โดย
หน่อย
ขอฝากฟังลูกเต่าเบิ่งแย่งแน่น้องนี่
เจ้าเจ้า
โดยโดยแม่
ฝากลูกฝากเต่าแน่เบิ่งเ
อืม
โดย
บิ่งน้องเพิ่นนี่แหละอยู่ไกลแม่
หน่อย เออเออเออ
ไปแม่ไปเชียง
เด้
โดยโดย
ไป
หน่อย
ลงไปกิน
ก็ขึ้นพุ่นก็
เออ
ก็ดีใจแล้วเห็น
คือว่านั่นแหละ
โดย
พวกลูกเบิ่งแย่งน้องก็ได้
โดย
หน่อย
ก็ดีใจน้ำของมุกขอบใจหลายๆหนูเอ้ย
อืม โดยโดยแม่เอาขออนุญาตแม่ชื่อในใดก็
ซื้อแม่จันสุก
แม่จันสุก
แม่จันชุก
โดย
อืมแม่จันสุกพอวง
อืม
พอวงไส้
โดย
พอวงไส้แม่จันสุกโอ้ยชื่อม่วนพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่บ่ใช่ ก่อนบ่
แม่นอากาศก็ดีเนาะบ้านเจ้าเนาะ
เอาไปเอามาเอารถหนาวเลยได้บาทนี่ใช่
น้องเมฆเนาะ
หนาวเริ่มหนาวเลยได้
นี่ว่าฮ้อน
เจ้า
บาทนี่
อะไรนี่
เจ้ากำลังสิ
มันจะไกล
ดีขึ้นเหมือนมาเจออากาศหนาวอีกบ่บัดนี้
ขออนุญาตช้ำอีกอยู่
เด้อ
ช้ำเรียบร้อยเด้อ
เด้อเด้อพี่น้องเอ้ย
หน่อยโอ้ยเอาคงสิบ่เป็นหยังแล้วอ่ะเนาะ
อ่า
โดย
เห็นว่าก็ได้
เป็นหยังดอกเนาะ
อ่า
มาช่วงยามเป็นดอกกาแฟเนาะ
โอ้ยดอกกาแฟนี่มันบ่ทันบ้านนี่ค่ะมันบ้านนี่
คักดีนะ
อืม
ก็หุ่งอยู่แล้ว
อ
โดืยแต่ละปีเนี่ยได้อ่าจักสอบแหมแต่ละปีนี่เป็นเพิ่นเพิ่
ม
ก็ปีนี้ได้กาแฟสองต้น
น
บ่ได้หลาย
สองโตน
สองต้นปลายปีนี้บ่เป็นหมาก
ไป
ปีนี้บ่เป็นหมากบ่ฝนบ่ดีบ่ได้เนาะ
บ่บ่ค่อยดีปานใดบ่ปีนี้
แม่น
อ๋อ
บ่เป็นหมากแต่กาแฟสองต้นปลาย
อ่า
อื
ปีกลาง
ม
ๆๆๆโดย
โดยโดย
ไผซั่นสิบ่รบกวนทั้งแม่ให้เพิ่นเตรียมกับข้าวกับน้ำเนาะอ่าเดี๋ยวให้แม่เพิ่นเฮ็ดก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปซะเนาะ เตรียมอาหารการกินบ่ โดยโดยโดย อืมโดยโดยเอาซะเนาะ
เอาได้มา หน่อย
โดยสบายดีเด้อแม่เด้ออยู่ดีมีแฮงดีใจหลายเนาะมาฮอดเฮือนฮอด
โอ้ยอยู่ดีมีแฮงเนาะ
ดีใจดีใจ
ซาน นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะแม่ของบ่มี
เออเอากอดกันในเบื้องแนวจักบาทเนาะแม่กับลูกเอาเออโอ้ยได้
ดีใจหลายดีใจหลาย
เอา
รอบสองเดือนที่บ่ได้พ่อหน้า
โดย
เนาะ
บ่ได้พ้อสองเดือนแล้ว
พ่อตากัน หน่อยกินนอดกินถึงพี่น้องเอ้ยเนาะคือว่านะดีใจ
เออ ดีใจเนาะได้ลูกชายดี
ดีใจ
นำ
ลูกชายหล่อเนาะ
แล้ว
แม่ยังงามคือเก่าเลย
เออ แม่ก็งามคือเก่า
งามคือเก่า
เอ้ย
เอ้ย
ลูกชายกันหยองอีก
เออ
เนาะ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 อ่าโอเคซะเด้อซะเนาะให้กับข้าวกับน้ำซะบัดนี้เนาะไปไปไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
หน่อย เออเอาทั้งแม่เด้อลูกเด้อ เออกับข้าวกับน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่า
อ่ามามาเอ้ยเนาะ
โดย
พ่อแม่พี่น้องเพิ่นคงสิเห็นนั่นล่ะเฮือนชานลานแป้นของน้องมีคือว่าพ่อแม่ญาติพี่น้องนี่แหละเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น มาฮอดจอดถึงแล้วเนาะ
อ่าใส่เบิ่งรอบๆอีกครั้งหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่ว่ายังแต่บ่มีบานประตูเนาะ
โดย
ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
โดย เราก็กำลังเฮ็ดแต่ยังบ่ทันแล้วเราอะ
โดย
เออแต่ว่าหลังไง
อ่าหลังใหญ่เนาะ
ใหญ่เองนี่โอ้ยตายอายรถข่อยบาทนี่เพื่อนข่อยยังดังน้อยๆหนึงพี่น้องเอ้ยมาพี่รถป๊าดโธ่
อืม อ้อมด้วยปลากาแฟเนาะประตูเนาะ
โดย
คักหลายคักหลาย
คักบรรยากาศบ่บุญเลย
โดยโดย
อยู่พี่ข่อยยันข่าวอยู่คำข่อยเบิ่งคักแล้วไอ้ลีน้องเอ้ย
เนาะ ขาวอยู่บ่เจ้ากะ
บ่ได้ข่อยมันดำแน่จังว่านะคำคำว่าอยู่นี่บ่ลนข่อยยันข่าวอยู่
ว่า
แม่น
เอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
คักพี่น้องเอ้ยแน่เบี้ยกับเพเนาะถ้าพ่อเนาะเพาะไว้ถ้าปลูก
อ่า เนาะ
เอางามบ่ดีพี่น้องเอ้ย
อืมงามงามงาม
ไปไปไปสามใบเนาะ
ไปซะเนาะพี่น้องเอ้ย
อ่าเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาพี่น้องเอ้ยทั้งหมดต้นก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้
โดย เนาะไปไปพี่น้องไปเนาะ
อเนาะไว้พบพ้อกันขึ้นมาพี่น้องเอ้ย
อ่า ดีมุกดีใจหลายทั้งมาบุญกันเนาะ
มาฮอดแล้วบ้านของน้องมีเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะไปจังใดก็รอเบิ่งรอชมน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะว่า
มาฮอดแล้วจอดถึงเนาะ อืม โดย
อ่าสิเป็นจังใดพี่น้องเอ้ยแต่แน่ๆละมื้อนี้นี่ต้องได้นอนละมื้อนี้เนาะ
ทำมือ
คำมืดเปิดหูเปิดตาแล้วพี่น้องเอ้ย
คำแล้ว โดย
เนาะเอาล่ำลาก่อนบาดนี้เนาะ
โดย
สำบายดีเด้อ
สบายดีเด้
ไปไปสายพี่น้องเนาะลา
พี่น้องเอ้ยเจ้าเจ้า
อ
ก่อนลาก่อนเนาะบัดนี้คลิปหน้าพอกันใหม่เนาะ
สำบายดีเด้อเนาะพี่น้องเอ้ยค่ำแล้ว
เออโดย
มาฮอดจอดถึงแล้วหากินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้พี่
ค่ำแล้วเนาะ ไปไป
โดย
น้องเอ้ยเนาะ
เนาะ
โดยโดย
โดย
ตั้ง
ไปโอเค พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยหนทางที่ยาวไกล จากทีมงานเฮามาผู้เนาะเส้นทางนี้แม่นลัดไปทางแขวงสาละวันพี่น้องเอ้ยเนาะทางเอ่อบ้านบาบุญเองเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยถ้าว่าโค้งไปทางจำปาสักทางปากเซ่นี่เอ่อสิไกลเนาะเพราะทางโค้งพี่น้องเอ้ยบาบุญก็สิได้น่าจะถ้าเมื่อเมื่อทางนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะขอเป็นทางใกล้กว่าทางพอเบาอ่าเมฆคนว่าเนาะนี่แหละ ยิงตรงไปเลยทางก็สิประมาณนี้คนว่าเนาะอ่าเอามื้อนี้ก็ถือโอกาสเนาะโอ้ยมาฮอดจอดถึงพี่น้องเอ้ยเนาะมาฮอดทางเฮือนน้องเมฆไปที่เรียบร้อยเด้อ FC เด้อเบิดสุขุสุคนการรอคอยเนาะสามสี่มื้อพี่น้องเอ้ยอ่าหลังจากไปเฮือนบ่าวบุญสารวัตรแล้วได้พบพ้องบ่าวบุญแล้วก็ดีมุกดีใจพี่น้องเอ้ยเนาะมาหาทั้งพ่อบาตูนอีกแฮงดีใจพี่น้องเอ้ยอ่ามาหาเฮือนน้องเมฆอีกเนาะถือว่าสุดแล้วเนาะในทีมงานของเฮาเนาะได้เฮ็ดได้พบได้เจอกัน โอ้ มีความสุขหลายเสือว่า FC เนาะทุกคนก็อ่าดีใจและยินดีนำบ่าวเมฆเพิ่นเนาะที่ว่าทีมงานมาฮอดจอดถึงเนาะอ่าด้วยความปลอดภัยพี่น้องเอ้ยจังได๋ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสุขคนเด้อพี่น้องเด้อที่ให้การติดตามรับชมทีมงานเฮาตลอดมา จนฮอดจนถึงทุกสามครอบครัวเนาะอ่าก็ได้เสร็จเรียบร้อยเป็นอย่างดีเนาะนี่แหละเฮือนบ่าวเมฆเพิ่นก็เนาะพี่น้องเอ้ยพ่อแม่เพิ่นก็สุขสบายดีเนาะอ่า โอเคสาวบุญก็จะเลยขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อพบกันคลิปหน้าเนาะอ่าขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเพื่อนสกูสคน FC ทุกท่านอยู่ในและก็ต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ไปก่อนเนาะขอกล่าวคำว่าสวัสดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุขุสุคนเนาะโดยคำเมิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสาธุ.